หันอย่างนี้นะ แล้วก็ถ่ายวิว
ถ่ายวิวเหรอ
ไม่ถ่ายตัวเอง
ต้องใช้สองมือเดี๋ยวเร็วกล้องเดี๋ยวหล่นนอนนะไม่มีใครมาช่วยเก็บนะ
ไม่ขา โคตรแรงเลย โคตรแรงเลยอ่ะ พ่อจับมือถือดีๆนะ โคตรแรงเลย ว้าย พ่อระวังมือถือ พ่อระวัง พ่อ มันกระตุกเยอะเดี๋ยวหนูถ่ายเอง โคตรแรง โอ้โคตรแรงอ่ะ ไม่ของพ่อเสียวพ่อไม่ต้องถ่ายเพราะพ่อไม่มีที่ล็อกหนูมีแหวนล็อกอยู่
จะหายไปเลย ไม่เบรกเลย
ไม่เบรกเลย